สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่สายทองมาหาหมอนะคะ นี่คือหมอประจำตัวหรือประจำบ้านของพี่สายทองค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงรถสีขาวจอดอยู่นะคะ ข้างๆนี่มีทำก่อสร้างด้วย ทำหลังคาใหม่เนาะ อันนี้พี่ก็ออกมาหาหมอ ก็เลยมาถ่ายคลิปนิดนึงเนาะฝนก็ไม่ตกด้วยวันนี้ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู ดูบ้านหลังนี้ก็เก่าแก่แล้วเนาะ เห็นไหมนี่ค่ะ เดินไปดูตลาดนัดกัน ยังเช้าอยู่ รถของที่ว่ามาขายของหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คงจะมียังไม่เยอะเนาะ เราไปดูกัน จะมีไหม เมื่อก่อนพี่สายทองก็จะออกมาซื้อของตรงนี้แหละ ที่ตลาดนัดนี่แหละ ซื้อไปให้แม่สามี ตอนที่ว่าแก่ๆแล้ว แล้วแกไม่ไหวแล้วเนาะ ก็จะมาเดินซื้อผักซื้อผลไม้ ข้างหน้านี่ที่มีรูปคนจูงกันอยู่นี่ก็คือห้องน้ำสาธารณะนะคะ เป็นเล็กๆ แล้วก็ตลาดนัดก็อยู่ตรงนี้ข้างหน้าเรานี่ แต่ดูแล้วโล่งมากเลย ไม่ค่อยมีร้านเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าสมัยนี้เขาจะซื้อออนไลน์กันซะส่วนมากเนาะ แล้วแถวนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นบ้านคนแก่ คนผู้สูงอายุแล้ว ก็จะออกมาซื้อของเองไม่ค่อยไหวแล้ว พวกเด็กๆก็เข้าไปทำงานกันอยู่ในเมืองเนาะ ไปทำงานอยู่ในเมือง หรือว่าไปทั่วๆไป จะเหลือก็ส่วนน้อยเนาะ นี่คือตลาดนัดมีไม่เยอะเลย เมื่อก่อนตรงแถวนี้เต็มไปหมดเลยเนาะ เต็มไปด้วยสิ่งของไม้รอบๆเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้อย่างกับพี่บอก พอขายไม่ดีเขาก็ไม่มากันเนาะร้านขายเสื้อผ้าของพวกแขก ไม่มีร้านเลย ข้างหลังนู่นอาจจะมีอีกสองสามร้าน
Schönen Tag noch.
ฉันถ่าย Kann ich machen?
Ja.
Ich bin YouTuber, kleiner YouTuber.
Ein kleiner YouTuber.
Ja.
Okay.
<laughs> Dankeschön, ne?
Gerne.
Und ich möchte eigentlich gerne gebraten.
Backfisch.
Ja. พี่สายทองมาซื้อปลาทอดนะคะ Ja, ja.
Eins.
Ja.
Tschüss. Tschüss.
Eigentlich, ich darf nicht mit Menschen so viel, ne?
Mhm.
Ich muss fragen erst. Ja.
Also ein Stückchen
Ja.
mit im Brötchen oder ohne?
Mit Brötchen bitte.
Mit Brötchen.
Darf ich, Madame? Darf ich Foto?
Ja, was denn? Oh. <laughs> Bist auch bei YouTube.
Ja, ich bin kleiner YouTuber. Ich bin angefangen von 2 Monaten.
Ah.
Kann Sie mein Geld nehmen?
Ja. Wollen Sie mit Soße?
Etwas, ja.
Etwas Soße.
Hier oben. Oder unter ist egal.
Ich glaube, das unten
Ja.
4 Euro brauche ich. Moment, das reicht doch noch hier. 3, 70, 80, 90. Na, komm her, du. 95.
นี่ค่ะ ปลานะคะ ตรงนี้ก็เป็นปลาสดนะคะ เป็นปลาสดนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาตัวๆแต่มันอยู่ใต้น้ำแข็งก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่ก็เป็นพวกซอสที่เราซื้อปลาแล้วก็จะได้น้ำซอสด้วยนะคะ ก็มีกุ้งด้วย สวยงามนะคะ ที่นี่ก็จะทำเรียบร้อย
Diese Remoulade
Ja.
Oder Knoblauchsoße?
Ist egal.
Ist egal. Einpacken oder essen Sie es sofort?
Einpacken.
Ein.
Einpacken, habe ich gesagt. <laughs> Thai und Deutsch.
Einpacken.
<laughs> Und diese YouTube geht in meine Heimat,
Ja.
aber in Deutschland auch, ne? Von deswegen ich spreche in meiner
Beide Sprachen dann, ja.
Ja. แม่ค้าก็น่ารักมาก Sie ist sehr nett, เนาะ nette Frau.
So.
โอเค
Wunderbar.
Dankeschön นะ
Alles fertig. 4 Euro habe ich Ihnen rausgenommen, ne?
Ja. Ja.
Dankeschön.
Ich mag es auch.